ก็นี่จังหวะนะครับผม
เอ้ยมาแล้วกล่องสีเขียวเดี๋ยวซับ
สับแม่มึงอะ
พ่อใหญ่ Razer ก็ส่งมา
ผู้บอกว่าเป็น Hyperspeed ไอสัตว์ทำไมงอไม่ได้อย่าดื้อนะกูต่อยมึงนะไอ้เหี้ยโอ้ยวัสดุรักโลกจริงๆครับแบรนด์นี้
เย้เหี้ยสวยมาก
เป็นไซส์ TKL นะครับผม คือพี่แกเขาก็มีที่ดึง keycap กับสวิตช์มาให้นะครับตัวสายเชื่อมต่อแล้วก็ dongle คือน้องตัวเนี้ยสามารถดัน polling rate ให้ถึง 4,000 เฮิร์ตซ์ได้เลยครับ
แล้วครับว่ากูเพิ่งได้จับรุ่น wireless ของ Razer ครั้งแรกไอ้เหี้ยในชีวิตกู
ไอสัตว์คนดูมึงเอา USB receiver ไปซ่อนตรงไหน ขอโทษครับที่โทษไปเลย เอออยู่ตรงนี้เอง <laughs> นี่แหละไอตัวใช้งาน 2.4G ก็ตัวนี้นี่แหละ
ที่บอกครับว่ารุ่นนี้ใช้งานแบบ wireless ได้ก็จะเป็น Razer BlackWidow V4 10 Keyless
Hyperspeed ไอ้เหี้ยกูจับยัดเข้าซอฟต์แวร์ก่อนเลยไอ้เหี้ย
อันนี้จะเป็น Razer Synapse
ไฟงานวัดคือสวยจริงครับพี่ชาย
คือน้องเป็นคีย์บอร์ด gaming นะครับ
อันนี้ก็คือสวิตช์ครับซึ่งมันคือ mechanical switch นะครับ พอกดไปแล้วจะมีความ tactile แล้วก็เงียบๆหน่อย แล้วก็ให้ตัวกระจายแสงมาด้วย โอ้โห แม้สวิตช์จะเป็น mechanical แต่ว่าทาง Razer เขาก็มี snap tab มาให้ด้วย
โอ้โห พี่ชาย
มึงจะเอาสุดไปไหน
พอใช้แล้วมันก็คือแบบ
มันทั้งมันมือแล้วก็เสียงดีไปพร้อมๆกัน
แล้วก็ตัวบอร์ดสามารถ hot swap ได้ 5 pin นะครับ
ส่วนแผ่นเพจน่าจะเป็นอลูมิเนียม
พอมันเสียงแก๊กๆ เอาตัวที่หนีบสวิตช์อะลองเคาะดูนะครับผม มี mod โฟมมาให้หนึ่งชั้น
แล้วมึงดูทรงดิไอ้เหี้ยทรงโคตรเท่แต่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมัน sync ไฟได้ครับโอ้โหสวย Razer ผู้สนับสนุนไฟงานวัดโต๊ะคอมกู
แล้วแบตอึดมากนะครับ สามารถใช้งานได้ในโหมดบลูทูธที่ใช้ Saving Mode
ได้ 980 ชั่วโมงเลยแม่เยส